ถวายก็คือหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก
หาเพิ่น
โอ้แม่ครู่มาสู้แล้วคุณ
เพิ่นสิบใบอะ
เดี๋ยวแม่ครู่ ครับ
ใจก็อยากได้เก้าเกียรตินี่
หนึ่ง สองสาม เดี๋ยว
ใจก็อยากได้เก้าเกียรติแต่ว่ามันได้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอามารางวัลใหญ่มาให้ ยี่สิบสี่ล้าน
สาธุค่ะ
แม่ครู่จับเองไหม
มีหนึ่งเก้าและเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์นะคะ ได้สามใจให้ได้
โอเคครับ
ใจได้มาใจให้ได้เจ๊
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งและเก้าศูนย์นะครับ
เจ๊เฮียนนะคะที่ยิบจับไปแต่ว่าใจมักเก้าเกียรติกับหนึ่งเกียรติเอาไว้หลายแล้วเก้าเกียรติหนึ่งเกียรติเนาะเก้าเกียรติบ่มีแมันบ่
แม่ครูชอบเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับ
มีเก้าหนึ่ง
สาธุสาธุ
เออมีแต่เก้าหนึ่งได้หลายแล้วเก้าหนึ่งเอาเก้าเกียรติ
สาธุสาธุ
เก้าเกียรติ อันนี้จักบาทนะแม่
ครับมาแม่ครู่ถามหาเก้าเจ็ดนะครับเนาะ
ถามเก้าเกียรติได้เก้าหก
ฮะ
อ้าว
แล้วระวังหก
เก้า
แสดงว่า
หก
ศูนย์อยู่
เก้าศูนย์
ศูนย์
ล่าง
เอามาสิออกตัวเก่าอยู่บ่เก้าศูนย์น่ะ
เก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์
แต่ว่าปู่บอกแม่ครูไปหยิบเก้าศูนย์นั่นแหละ
โอ
แต่ว่าเรียกแม่ครูมาหนึ่งกับหก
้ ครับผม
แต่ว่าระวังหกศูนย์นำเด้อค่ะเด้อแม่ครูเอาไว้แล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
ออกแล้วก็ออกอีกนะคะบ่ไปมีปัญหาอาแค่นี้นะคะ
ครับผม ครับสาธุสาธุครับแม่ครู่เฮากับสิเดินทางไปคอนเสิร์ตต่อนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันฟัง
ครับเอฟซี
ค่ะ
ทางใดครับรอครับอ่าคอนเสิร์ตอยู่ไสครับแม่ครู่
อยู่พุ่นล่ะทางขอนแก่นนะคะ
โอ้ทางขอนแก่นนะ
ค่ะ
ค่ะทางขอนแก่นเด้อ
ครับอ่า ครับ
เอากันเย็นเด้อ
ครับขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินในใดเงินคิดทองในใดทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผมสำหรับคลิปนี้ ครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมนะครับขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสำหรับผู้นักนั่งรำทั้งทุกผู้ทุกคน นะครับหรือว่าเจ้าภาพองค์ท่านนะครับก็ขอให้ ลำลำเรื่อยๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านลำลำเรื่อยๆนั่งกันเบิดทุกผู้ทุกคน
ไปบ่ เออเดี๋ยวไป
ครับสำหรับที่นี่แอดยิมแอดไอ แอดแตงโมครับขอสวัสดีครับมื้ออื่นพอกันพิมพ์รอไปได้เด้อโค้งสุดท้ายของปูตานะครับปูตาสิสอนคติธรรมลูกหลานเนาะครับงวดนี้ครับมาปูตาที่อ่าให้โค้งสุดท้ายลูกหลานตัวใดติดตามไปพร้อมกับแอดยิมครับ มื้ออื่นพอกันครับสำหรับที่นี่ครับ อ่าไปเข้าแถวดีๆครับเข้าแถวดีๆครับอ่าเข้าแถวดีๆ
มาเอา มาเอาค่ะเหลืออีกอยู่นะคะ ไปนั่งร่ำเฮาเอาไม่เตียงมาเถอะเนี่ย ไม่มันออกตกกราฟ ใช้ไม่เตียง
ครับนางรำมาเอาบักม่วงเด้
นางรำเด้อนางรำมาเอามะม่วง
อืมนางรำ
เอาไป เอาไปนั่งน้ำ
ครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับแล้วก็จะเป็นนุ่งท่านปลาร้าอ้าว ครับ
กินกับเกลือติ
เอาแตงโมมาเอาแตงโมมา
สาธุสาธุกันครับ
ร่วมไปกันเด้อ
ครับผู้เฮ็ดลงท่านครับก็ให้สุขๆมันๆนะครับเด้อครับผม
ไปเลือกปลาแดกว่า
ได้แล้วครับได้แล้ว
เออไปไปแจกอยู่บ้านเฮา เพิ่นว่าปลาร้าไว้อยู่
ครับมาปลาร้าครับบัดนี้มาปลาร้าครับ
มาทางพี่กล่องมาทางพี่
ครับ
เพราะมันก็สิได้
เขาแถวงามครับเขาแถวงามแน่เขาแถวเขาแถวเรียงหนึ่งครับเรียงหนึ่ง ครับอ่าผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นไอ้เจ้าภาพเพิ่นดีใจครับเขาแถวดีๆครับเพราะว่าขวดละถือครับขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยบนนี้นั่น ครับผม
บ่มันลวงครับของมันจะ
ครับเป็นแก้วบองปลาร้าพร้อมกับปลาร้าเนาะครับ อืม
ไปเที่ยวบองบ่ล่ะ
เนี่ย
เอาแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำร
เออไปเป็นคลิปไปครับ
เดี๋ยวไป
ต้องนั่งรถกับ
คนสิไป
ครับสวัสดีครับอ่า อาจารย์สมจิตวัดทองนะครับพร้อมกับแม่ครูนะครับแก นะครับลุงท่านกับปลาร้านะครับ
โอ้ยเจ้าก็บอกไปเนาะพ่อ
เอาตัวนี้
รับ
เอาอันเอาเมื่อมือเดี๋ยววันวัน
ที่แม่ต้องถือว่าวันที่หนึ่งต้องรอ
บ้าน
ต้องรอได้
สาธุสาธุครับผม
ไปบ้านไทย
โอ้
ว่าว่าเจ้าเมื่อบ้านเมื่อไรก็เรียกว่าอย่างนั้น
ถ้าจะไปสารคาม
เลยได้เขียนบ้านไทยไป
ได้หอดปลาร้าได้หอดเจียว ปลาร้า มาที่หลัง
ว่าเอาไว้
สาธุสาธุ
แต่ละเจ้าภาพบอกม่วงอ่ะ แต่ละเจ้าภาพบอกม่วงอ่ะที่ให้พรแล้ว
น้ำกันน้ำกันน้ำกันเพื่อน
เพื่อนให้
เอาเอาเลขท้ายสองตัวกับพ่อ
สาธุสาธุ สาธุ
ไอ้อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพคือกัน
เนี่ย
ปลาร้านี่ก็
เพื่อกันเด้อ
บรรยากาศนะครับ
อันนี้ก็ยอดอ่อน
ลงท่านปลาร้า แต่อย่าลืมยอดผาปลานะครับหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้า
แก่หามฮอน
หนึ่งห้า หกเก้าครับผม สาธุไปน้ำกันนะครับ
บักม่วงเลยให้โชคดีร่ำรวยมหาศาลเลยค่ะ
ไปต่อแถวเอาปลาร้านี่ไปแม่เรียกจังไปต่อปลาร้าเด้อ
สาธุสาธุไปน้ำกันครับผม
เยกาย
ก็เปิดลูกก็เปลี่ยนเอาบ่ แดงก็เอา ไปย่างแดง
มาเจอเสียขาวๆหน่อย
เสียเสียขาวๆยังบ่เหมือนอยู่กับเสือม่วงๆนะ เยี่ยมมาไปเยี่ยมมา
มาเยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยม
เออ
ครับขอบคุณครับ
เออนะ เก็บขยะพร้อมหัว เรียบร้อยเนาะเรียบร้อย
ครับก็เป็น เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยอดผ้าป่ามื้อนี้ได้ หนึ่งหนึ่งห้านะคะหนึ่งหนึ่งห้ายอดแรกหนึ่งหนึ่งสี่
ครับผม
หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดหกเก้าหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหกเก้านะคะเจ็ดหกเก้าเก้าหกเก้าเจ็ด
ครับผม ครับผม สาธุสาธุครับ
หมุนหมุน
ครับอันนี้เป็นยอดผ้าป่านะครับแม่ครู่ครับร่วมยอดแรกนะครับได้หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้าแล้วก็สร้างเสยมาต่อยอดนะครับร่วมเป็นยอดที่สองหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
เก้าหกและเก้าเจ็ด กันเย็นเด้อ
ครับก็ขอให้ที่ทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินในได้เงินคิดทองอะไรทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผมสำหรับคลิปนี้ ครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมนะครับขอให้ที่ทุกทุกท่านนะครับสำหรับผู้นักนั่งร่ำทั้งทุกผู้ทุกคนนะครับหรือว่าเจ้าภาพของท่านนะครับก็ขอให้ลำลำเรื่อยๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านลำลำเรื่อยๆนั่งกันเบิดทุกผู้ทุกคน
ไปบ่ เออเดี๋ยวไป
ครับสำหรับที่นี่แอดยิมแอดไอ แอดแตงโมครับขอสวัสดีครับมื้ออื่นพ้อกันพิมพ์รอไว้ได้เด้อโค้งสุดท้ายของปูตานะครับปูตาสิสอนคติธรรมลูกหลานเนาะครับงวดนี้ครับอ่าปูตาสิอ่าให้โค้งสุดท้ายลูกหลานตัวใดติดตามไปพร้อมกับแอดยิมครับ มื้ออื่นพ้อกันครับสำหรับที่นี่ฝาก เป็นว่าดาบงวดเดียว เครื่องแสนแตก อ่าน้องพรครับอ่าน้องกันเงา เสียทั่วงอ อ่าอาทิตย์จอยหมอรำจอยรอยเอ็ดครับผม ชื่อ เฮ้ย เอฟ ซี เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ ครับน้องอันอันก่อกุล ครับน้องคุณวรา น้องหนิงครับ ขวัญใจของหมอรำจอย ครับอ่านี่คุณอ่าอนิชาครับลูกคุณครับผม อันนี้มาดาบเลี้ยงครับ เฮ้ยอันนี้มาดาบเตียงหม้อ เฮ้ย อันนี้พี่มงคลชัยครับอ่าครับพี่พี่ต่อยิงไก่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับมาไปมาดาบแดงครับผมอ่าครับมาดาบแดงครับสองกระปุกจัดไป ครับส่งๆมันหวานน้ำกันวัตถุปูทุกคนนะครับเด้อ เฮ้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 